คลิกขวาที่เมาส์เลือก Playback อันนี้จะมาตัวแรกนะคะ ตัวแรกกด Play ตรงนี้ เล่นย้อนหลังนะคะ ตัวที่1นะคะ ก่อนจะดูตัวที่2กดจุดตัวที่1ก่อน กดเลข1ซ้ำเพื่อออกจากตัวที่1เสร็จแล้วมาเลือกตัวที่2แล้วก็เล่นตัวที่2เสร็จแล้วก็กดหยุดตัวที่2ออกจากตัวที่2เข้าตัวที่3กดเล่นตัวที่3กดหยุดตัวที่3ออกจากตัวที่3เล่นตัวที่4ตัวที่4เดี๋ยวต่อไปเราจะสอนวิธีการเปลี่ยนภาษานะคะ กดที่เมนเมนู มาที่ System General ภาษาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วกดโอเค
ตัวพับกระจกหมดแล้ว
พอแล้วค่ะ หมดแล้ว